ครับวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องการใช้งาน อินเวอร์เตอร์ระบบ ไฮบริดอินเวอร์เตอร์ ระบบโซลาร์เซลล์นะครับซึ่ง เครื่องอินเวอร์เตอร์ไฮบริดนี้ก็ได้รับความนิยมอย่างมากมายนะครับหลายปีมาแล้วนะครับตัวนี้ก็อายุ 4 ปีกว่าแล้วนะครับ ปกติแล้วนะเวลาเราใช้งานเนี่ยเราก็จะมีช่อง เข้าอยู่ 3 ช่องนะครับนะฮะก็คือ PV ก็คือแผงโซลาร์เซลล์นะเข้าตรงนี้นะครับแล้วอีกจุดหนึ่งก็คือเข้าแบตเตอรี่นะครับ จะเป็นแบตเตอรี่ 48 โวลต์หรือ 24 โวลต์ก็ตามก็จะเข้าตรงนี้นะครับแล้วก็จะมี output นะครับ ออกมาตรงนี้นะครับเป็น output 220 ออกมาใช้งานนะครับเอาไปต่อแอร์หรือต่ออะไรก็ได้เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านนะครับแล้วก็จะมีช่อง AC input อยู่ตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่ง หลักการทางมันของมันก็คือ มันก็จะใช้ ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับถ้าในเวลากลางวันใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับเหลือก็จะชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับ แต่พอพลบค่ำมานะครับแสงแดดไม่มีมันก็จะดึงเอาแบตเตอรี่ออกไปใช้นะครับ นะถ้าใช้พอมันก็ถึงวันรุ่งขึ้น นะครับมันก็จะเริ่มชาร์จใหม่นะครับวนกันอยู่อย่างนี้แต่ถ้ามันไม่พอนะครับมันก็จะมีสำรองอีกอันหนึ่งก็คือไฟฟ้าที่เราเข้าไปใส่ตรงนี้นะครับถ้าแบตเตอรี่มันหมดนะครับ กลางคืนแบตเตอรี่มันหมดมันไม่พอใช้มันก็จะบายพาสให้ไฟฟ้า 220 นะฮะผ่านออกมาตรงนี้เลยนะครับเป็นการบายพาสนะครับ แต่ปรากฏว่าปัจจุบันนี้ ทางการไฟฟ้าเนี่ยเขาก็จะ มีระเบียบใหม่ขึ้นมาก็คือ เขาจะไม่ให้เอาไฟฟ้าเข้าไปรอตรงนี้แล้วนะครับเพราะว่าเครื่องไฮบริดรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันสามารถที่จะ ปรับนะฮะหรือว่าตั้งค่าตัวเองให้เป็นระบบ on grid ได้ on grid คือไปขนานการไฟฟ้าแต่เดิมนั้นมันไม่ได้เป็นการขนานการไฟฟ้านะครับแต่เดิมนั้นมันจะใช้วิธีบายพาสนะบายพาสก็คือต่อตรงจากไฟฟ้าออกมาตรงนี้ตรงๆเลยแล้วก็ปิดตัวเองนะครับตัวเองก็ไม่ได้ใช้อย่างนี้คือเรียกว่าระบบ off grid นะครับแต่รุ่นใหม่ๆมันก็จะเป็นระบบ on grid เพราะฉะนั้น ระเบียบการไฟฟ้าก็จะ พิถีพิถันเรื่องนี้เพราะว่า เขาไม่ชัวร์ว่าเครื่องเราเนี่ยเป็นระบบ off grid หรือ on grid นะครับเพราะว่ามันสามารถปรับแต่งค่าได้นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีนโยบายหรือว่ามีระเบียบใหม่นะครับ ที่จะไม่ให้เอาไฟฟ้าเข้าตรงนี้แล้วนะครับแล้วเราจะทำยังไงนะครับ เราก็มาต่อใหม่นะครับสมมุติว่าระเบียบนี้เกิดขึ้นจริงเราก็ต่อใหม่อีกวิธีหนึ่งก็ได้นะครับอันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับปกติแล้วนะฮะแผง PV นะครับ แผง PV ตรงนี้ มัน จุด PV เข้าเนี่ยมันจะรับไฟได้ตั้งแต่ประมาณ 150 โวลต์นะครับจนถึงไม่เกิน 450 โวลต์นะครับตรงนี้นะครับเป็น DC จากแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยได้นะครับเพราะฉะนั้น เครื่องไฮบริดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอาการเสียของมันก็คือ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ 90% เลยก็เสียจากภาคแบตเตอรี่จะเป็น 24 โวลต์ 48 โวลต์เนี่ยมันจะมีวงจร switching นะฮะเป็น boost converter นะครับเป็น switching power supply เนี่ยแหละแปลงไฟจาก 24 โวลต์หรือ 48 โวลต์เนี่ยให้กลายเป็นไฟ V-bus V-bus ก็ ที่ใช้ในเครื่องนะครับเป็น main ที่ใช้ในเครื่องประมาณ 400 โวลต์นะครับการอัพไฟอย่างเงี้ยมันทำให้ว่า ตัวอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยมันมักจะเสียเพราะว่ามันเป็นการ boost หลายเท่ามากนะครับหลายเท่ามากก็คือจาก 48 โวลต์เนี่ย boost ไปเป็น 400 โวลต์นะครับมันก็ไป 9 เท่านะฮะ ถึงจะได้ 400 โวลต์เพราะฉะนั้นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันก็ คือ มันใช้งานหนักพูดง่ายๆใช้งานหนักและมันมักจะเสียจุดเนี้ยเพราะฉะนั้นเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ใช้ตรงนี้ละนะฮะผมก็ไม่ได้ต่อแบตเตอรี่ 48 โวลต์เข้าตรงนี้ละ แต่ผมเอาแบตเตอรี่มาต่อเข้าตรงนี้แทนนะครับ ตรงที่ PV นะครับเพราะ PV เนี่ยมันรับได้ เป็น DC นะครับ PV ก็เป็น DC นะครับไฟจาก PV หรือแผงโซลาร์เซลล์ก็เป็น DC อยู่แล้ว แบตเตอรี่ก็เป็น DC เหมือนกันมันก็ประเภทเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่ามันรับไฟได้ตั้งแต่ 150 โวลต์นะจนถึง 400 โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราต่อ PV เข้าตรงนี้นะครับแต่ผมจะมีไดโอดกั้นไว้นะครับเพื่อว่าไม่ต้องการให้ไฟจาก PV เนี่ยลงมาชาร์จแบตเตอรี่นะครับนะฮะลงมาชาร์จแบตเตอรี่มันก็จะมีไดโอดกั้นไว้อยู่นะฮะมาเข้าตรงนี้นะครับแล้วเอา แบตเตอรี่นะครับมาเข้าตรงนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแบตเตอรี่เราจะใช้ 48 โวลต์อย่างเดิมไม่ได้ละ เราต้องใช้ 150 โวลต์ขึ้นนะครับก็แบตเตอรี่ 48 โวลต์ 2 ก้อนนะฮะก็ได้ละนะฮะ2ก้อนก็ได้อนุกรมกัน 2 ก้อนก็เป็นประมาณออกไม่ได้ต้อง 3 ก้อนนะครับต้อง 3 ก้อนนะครับ3ก้อนก็ประมาณ 150 โวลต์นะครับ3ก้อนแต่ที่นี้ผมใช้ 4 ก้อนนะครับใช้ 4 ก้อนแบตเตอรี่นี้เป็นแบตเตอรี่ขนาด 72 โวลต์นะครับ72 โวลต์4 ก้อนนะไม่ใช่ 48 ถ้าใช้ 48 เนี่ย เราจะต้องใช้ถึง 5 ก้อน 5 ก้อนนะครับประมาณ 5 ก้อนหรือ 6 ก้อนนะครับอนุกรมกันก็เหมือนแผงโซลาร์เซลล์นั่นแหละครับ ก็ใช้วิธีนี้เอาแบตเตอรี่นะครับ แล้วเป็นแบตเตอรี่รถไฟฟ้านะฮะแบตเตอรี่รถไฟฟ้านี้ จักรยานไฟฟ้าหรือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งเขาแถมอะแดปเตอร์ชาร์จให้ด้วยนะครับ แถมอะแดปเตอร์ชาร์จให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอะแดปเตอร์ชาร์จเนี่ยเราก็เสียบไฟ 220 นะฮะไว้ชาร์จแบตเตอรี่เพราะฉะนั้นเราไม่เอาไฟเข้าตรงนี้แล้วนะฮะไฟฟ้าเราไม่เข้าตรงนี้แล้วเราเอาไปเข้าตัวชาร์จนะฮะมันจะมีตัวชาร์จให้ด้วยผมใช้4ก้อนต้องใช้ตัวชาร์จ4อันมาเสียบไฟฟ้าตรงนี้นะครับแล้วก็ชาร์จนะครับแล้วเอาไปใช้นะครับ ก็คือต่อเข้ากับออกแค่นั้นเองนะครับเข้าก็คือ PV เข้านะแต่ PV เนี่ยมันถูก ผสมกับแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ผมก็ประมาณ300โวลต์นะครับ4ก้อนนะครับ72โวลต์คูณ4นะครับก็ประมาณ300โวลต์นะครับ มาเข้า จุดนี้แล้วก็จุดนี้นะครับเพื่อว่าป้องกันไม่ให้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตั้ง380โวลต์ของผมมี380โวลต์นะครับ DC นะครับ ลง มาเข้าหาแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับเพราะว่าเราต้องการชาร์จตรงนี้นะครับตรงนี้เราไม่ได้ชาร์จนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่รถไฟฟ้าจักรยานไฟฟ้าเนี่ยมันจะช่องชาร์จกับช่องใช้มันคนละอันกันนะครับคนละอันกันเพราะฉะนั้นตัวชาร์จเราก็มาชาร์จเสียบชาร์จอะแดปเตอร์ชาร์จตรงนี้นะครับส่วนใช้ก็มาเข้าเบรกเกอร์นะครับเข้าเบรกเกอร์ตรงนี้นะครับแล้วก็มาเข้า ไดโอดนะครับ แล้วก็มาเข้าจุด PV in นะครับเพราะฉะนั้น PV in ของเราเนี่ยเราสามารถใช้แบตเตอรี่ได้นะครับเราเปิด PV เปิดแบตเตอรี่นะครับเข้าหน้าจอก็ติดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆว่าผมต่ออย่างไรนะครับ ตอนนี้เปิดนะฮะ ตอนนี้ผมเอาแบตเตอรี่นะครับ48โวลต์นะครับไม่ใช่48โวลต์72โวลต์4ก้อนนะครับอนุกรมกันนะครับสายต่างๆเนี่ยผมก็จะใช้มาตรฐานของ MC4 ไปละนะครับเพราะมันจะต่อง่ายต่อเหมือนแผงเลยนะครับเอาก้อนนี้มาต่อก้อนนี้ก้อนนี้ก้อนนี้ก็จะได้ไฟเขาเรียกว่าต่ออนุกรมนะครับก็จะได้ไฟออกมา2เส้นนะครับ ก็2เส้นแล้วเนี่ย ประมาณ300โวลต์ซึ่งตรงช่องนี้มันรับได้อยู่แล้วนะครับ300โวลต์นะครับก็เปิดเข้าไปก็สามารถที่จะ หน้าจอก็ติดแล้วโดยที่ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ตรงนี้ นะการที่ไม่ใช้แบตเตอรี่ตรงนี้มีข้อดีคือไอ้ชุด switching power supply ตรงนี้นะฮะ switching up ไฟนะครับหรือว่า boost converter จากแบตเตอรี่ไปเป็น400โวลต์เนี่ยมันไม่ทำงานแล้วนะครับหน้าจอก็จะขึ้นแบบว่าไม่มองเห็นแบตก็ไม่เป็นไรนะครับเครื่องรุ่นนี้ดีมันไม่จำเป็นต้องใช้แบตก็ได้ แล้วไฟฟ้าก็ไม่ได้ไปเข้าตรงนี้แหละครับเราไม่ได้ใช้ไฟฟ้าตรงนี้ละเราจะใช้การชาร์จตรงนี้นะครับ ใช้เสียบอะแดปเตอร์ชาร์จตรงนี้นะครับถ้าแบตเตอรี่หมดเราก็เสียบชาร์จตรงนี้นะครับ เราก็ตั้งมีอาจจะตั้งเวลาไว้ก็ได้นะครับ นะฮะตั้งเวลาก็ได้แต่อะแดปเตอร์ชาร์จนี่มันดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ เวลา ไม่มีไฟมันก็จะชาร์จแต่เวลาไฟเต็มมันก็จะหยุดชาร์จอัตโนมัติอยู่แล้วนะฮะของ เขาดีอยู่แล้วที่แถมมากับแบตเตอรี่รถจักรยานไฟฟ้าเขาดีอยู่แล้วนะครับก็ชาร์จแบบนี้นะครับ จะใช้เวลาถ้าจาก0ถึง 100% เนี่ยจะใช้เวลาแค่6ชั่วโมงนะครับ6ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ ไอ้ตรงจุดชาร์จ220ตรงนี้นะครับ นะฮะมันไม่ใช่ว่าจะไปชาร์จ220อย่างเดียวนะครับอย่างกลางวันเราอยากจะชาร์จเลยโดยที่ไม่ต้องเปลืองไฟของ การไฟฟ้านะครับเราก็เสียบ DC ได้โดยตรงนะครับนะไอตัวชาร์จตัวเนี้ยมันรองรับได้ทั้ง AC และ DC เสียบ DC ก็ได้นะครับเสียบ DC ตรงนี้ก็แต่ DC ต้องตั้งแต่ 250 โวลต์ไม่เกิน 380 โวลต์เนี่ยใช้ได้เลยนะครับไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวผมจะเสียบให้ดูนะครับ ผมเสียบเข้าที่แผงโซลาร์เซลล์เลยนะครับ ตรงนี้เป็นจุดชาร์จ เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับชาร์จแบตนะครับมาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับเนี่ย ลงมานี่นะครับ ลงมาหาเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับเนี่ยปิดไว้ก่อน เบรกเกอร์ตัวนี้นะครับแผงโซลาร์เซลล์เข้าตรงนี้ เบรกเกอร์นี่ลงมาปุ๊บนะฮะก็มาเสียบ เป็นปลั๊กตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าปลั๊ก DC นะครับ เราก็เอาปลั๊กมาเสียบเข้าตรงนี้เลยนะครับ เสียบเข้าตรงนี้เลยนะครับ เวลาชาร์จนะครับ ตรงนี้เราจะตั้งเวลาไว้ก็ได้กลางวันชาร์จตั้งแต่9โมงเช้าจนถึง บ่ายโมงบ่ายสองประมาณ5ชั่วโมงก็เต็มแล้วนะครับก็เปิดนะ เปิดสวิตช์ไปปุ๊บนะครับ สังเกตดูว่าอะแดปเตอร์ทำงานนะครับนะอะแดปเตอร์ทำงานเห็นไหมฮะตัวนี้ตรงนี้เป็นไฟ DC นะครับ นะจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เอามาชาร์จอย่างนี้ ก็เท่ากับว่าแผงโซลาร์เซลล์นะครับตรงนี้เราก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะตรงนี้ เราก็ไม่ต้องใช้ก็ได้เราก็ใช้จากแบตเตอรี่แต่แผงโซลาร์เซลล์เราไปเข้าระบบการชาร์จนะครับนะชาร์จแบตเตอรี่นี้ไว้นะครับ แล้วก็ส่งเข้าไปหาเครื่องเลย ออกมาใช้งานนะครับเปิดสวิตช์ใช้งานนะครับ เปิดสวิตช์ข้างเครื่องนะครับก็จะมีไฟ220ออกตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นวิธีนี้เป็นวิธีที่แก้ไขปัญหาระเบียบของการไฟฟ้าได้อย่างดีเพราะว่าเราไม่ได้เอาไฟฟ้าเข้าไปในเครื่องเลยนะครับเราเอาไฟฟ้ามาเข้าเครื่องชาร์จแบตเตอรี่นะครับเมื่อชาร์จแบตเตอรี่แล้วก็ใช้แบตเตอรี่นะครับนะอย่างนี้ แต่ว่าเอ้ยไม่อยากจะใช้แบตเตอรี่ในเวลากลางวันก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ได้ใช้แบตเตอรี่กลางวันเราก็เปิด PV นะครับเข้านะฮะเปิดเข้าเลยนะครับ เปิดเข้าเลยมันผสมกันอยู่แล้วแล้วก็ปิดแบตเตอรี่ซะ นะตอนนี้ปิดแบตเตอรี่ซะ มันก็ทำงานเหมือนกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็ เปิด PV แต่แบตเตอรี่ปิดอยู่ ก็ไม่ได้ใช้งานอะไรแต่ แผงโซลาร์เซลล์ก็มีหน้าที่ชาร์จเห็นไหมฮะแบบนี้ก็ใช้ได้นะครับแล้วถามผมว่าแบตเตอรี่มันจะพังหรือเปล่านะครับผมใช้แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับมา5ปีกว่าแล้วนะครับ และทดลองใช้ด้วยตนเองนะครับ อาการเสื่อมมีไหม5ปีมันก็พอมีนะครับก็คือเวลาชาร์จเนี่ยมันจะไม่เต็มพร้อมกัน มันจะต่างกันประมาณ 4-5 นาทีเองนะครับไม่มากนะครับ คือเราดูไฟตรงนี้เราดูรู้นะครับนะว่า ถ้าไฟแดงออกเนี่ยมันชาร์จแต่ถ้ามันเต็มแล้วมันก็จะเขียวแต่มันจะไม่พร้อมกันนะครับแต่จะแตกต่างแต่ใหม่ๆมันจะเกือบจะพร้อมกันเลยครับ นะที่มันเสื่อมก็คือว่ามันชาร์จมันเต็มเข้าช้ากว่า บางก้อนเพราะฉะนั้นมันจะไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไร5ปีแล้วนะครับก็ถือว่าใช้คุ้มแล้วนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับราคามันก็ไม่แพงนะครับ แบตเตอรี่รถ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ย ก้อนหนึ่งมันทุกวันนี้ก็ตกอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับก็เป็น ขนาด 20 แอมป์ นะฮะ72 โวลต์ 20 แอมป์ 20 แอมป์ 4 ก้อนมันก็เท่ากับ 80 แอมป์แล้วนะครับเท่ากับแบตเตอรี่ 80 แอมป์แล้วนะ เพราะว่าเราต้องคิด รวมผลรวมของมันนะครับแต่ถ้าเราไม่คิดเป็นแอมป์เราคิดเป็นวัตต์มันก็เหมือนกันนะครับ ก็ถ้าเป็น แบตเตอรี่ 48 โวลต์นะครับ แบตเตอรี่ 48 โวลต์เนี่ย100 แอมป์ก็เท่ากับ 48 คูณ 100 ก็ 4,800 วัตต์ต่อชั่วโมงนะ 4,800 วัตต์ต่อชั่วโมง อันนี้มัน ต่อกันแล้วได้ 300 โวลต์แต่ 20 แอมป์ก็ 300 ไปคูณ 20 ก็ได้ 6,000 วัตต์ต่อชั่วโมงนะครับ ถูกกว่านะครับแต่ได้กำลังวัตต์หรือว่ากำลังวัตต์ต่อชั่วโมงเยอะกว่านะครับ ราคาก็จะถูกกว่าแล้วทุกวันนี้ถูกกว่าแบตเตอรี่ที่ใช้ในระบบโซลาร์เซลล์แล้วผมก็จะรณรงค์ให้ใช้แบตเตอรี่รถจักรยานไฟฟ้าเนี่ยเพราะว่าข้างในนี้มันมีเรียบร้อยหมดแล้วมีตัดต่อมี BMS อยู่ข้างในอยู่เรียบร้อยแล้วนะครับใช้โหลดเกินมันก็ตัดชาร์จเกินมันก็ตัดมัน safe ที่สุดอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าถ้าไม่ safe เนี่ยเขาก็จะขายรถ จักรยานหรือมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ <laughs> นะ วันดีคืนดีมันบวมมันขี่ไปแล้วมันไม่ไปถึงที่ไหนอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ขายรถไม่ได้เพราะฉะนั้นแบตเตอรี่ของรถจักรยานไฟฟ้าเนี่ยมันสมบูรณ์อยู่แล้วมีที่ชาร์จให้เรียบร้อยไม่ต้องกลัวว่าจะชาร์จเกินนะครับอันนี้เป็นวิธีการใช้แบบ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงนะฮะระเบียบของการไฟฟ้าได้เป็นอย่างดีเพราะว่าเราไม่เอาไฟฟ้าเข้าตรงนี้แล้วเราเข้าไปชาร์จดีกว่าเราก็ใช้ที่ตรงนี้ไปนะครับรับรองว่าเครื่องนี้ทนแน่นอนเลยเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ภาค switching boost ไฟจากแบตเตอรี่ขึ้นมาเป็น400 โวลต์แล้วนะครับอย่างเงี้ยใช้ได้ครับเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูสัก 4-5 ปีนะครับแล้วก็จะอาจ 4-5 ปีแล้วอาจจะเป็นที่นิยมวิธีการใช้แบบนี้นะครับ